คุณเคยตื่นมาแล้วสงสัยไหมว่าความฝันเมื่อคืนนี้กำลังบอกอะไรกับคุณ หรือบางครั้งคุณอาจเคยฝันแล้วเกิดโชคดีขึ้นมาจริงๆ วันนี้โค้ชจะมาเล่าให้ฟังว่า ความฝันแบบไหนบ้างที่มาให้โชค พร้อมเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณตีความฝันได้ง่ายขึ้นครับ ความฝันเป็นสัญญาณจากจิตใต้สำนึก และในหลายวัฒนธรรมทั่วโลกความฝันมักถูกมองว่าเป็นการสื่อสารจากพลังที่สูงกว่าเรา หรือเป็นการทำนายอนาคต คนไทยเองก็มีความเชื่อเกี่ยวกับความฝันที่ให้โชค เช่นฝันเห็นงู ฝันว่าเก็บเงินทอง หรือฝันเห็นน้ำใสสะอาด แต่ทำไมความฝันเหล่านี้ถึงเชื่อว่าให้โชคได้ ในศาสตร์จิตวิทยาฝันเหล่านี้อาจสะท้อนถึงความปรารถนา ความหวังหรือสัญญาณจากจิตใต้สำนึกที่กำลังบอกว่า คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งโอกาส ในขณะที่ในด้านโหราศาสตร์ฝันเหล่านี้เชื่อมโยงกับพลังจักรวาลที่นำความโชคดีมาให้ ตัวอย่างความฝันที่เชื่อว่าให้โชค หนึ่ง ฝันเห็นงู ในความเชื่อของคนไทยการฝันเห็นงูมักเชื่อว่าเป็นสัญญาณของการเจอคู่หรือการเจอสิ่งใหม่ที่สำคัญในชีวิต แต่ในทางพลังงานงูยังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และโอกาสที่ดีที่กำลังจะมาถึง สอง ฝันว่าได้จับเงินทองหรือของมีค่า ฝันแบบนี้สะท้อนถึงความมั่งคั่งความสำเร็จ หรือโอกาสทางการเงินที่กำลังจะเข้ามา ถ้าคุณฝันแบบนี้ลองมองหาสัญญาณในชีวิตจริงว่ามีโอกาสอะไรที่คุณยังไม่ได้คว้าไว้ สาม ฝันเห็นน้ำใสสะอาด น้ำเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และการเริ่มต้นใหม่ การฝันเห็นน้ำใสสะท้อนถึงการได้รับโอกาสดีๆ และโชคลาภที่กำลังมาถึง เคล็ดลับการใช้ความฝันดึงดูดโชค ฝันดีไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่คุณสามารถปรับตัวเองเพื่อดึงดูดความฝันเหล่านี้ได้ หนึ่ง ตั้งจิตก่อนนอน ลองพูดหรือคิดถึงสิ่งดีๆที่คุณอยากให้เกิดเช่นโอกาสทางการงานหรือโชคลาภทางการเงิน สอง จดบันทึกความฝัน เมื่อคุณตื่นนอนให้รีบเขียนความฝันทันที การจดบันทึกช่วยให้คุณสังเกตความเชื่อมโยงระหว่างฝันและเหตุการณ์ในชีวิตจริง สาม วิเคราะห์ความฝันด้วยใจเปิดกว้าง ไม่ต้องมองว่าฝันคือคำทำนายเสมอไป แต่มองว่ามันคือสัญญาณที่ช่วยให้คุณเตรียมตัวรับโอกาสในชีวิต คุณสามารถหาข้อมูลอ้างอิงที่น่าเชื่อถือเพิ่มเติมได้จาก หนึ่ง หนังสือ The Interpretation of Dreams โดย Sigmund Freud สอง บทความด้านโหราศาสตร์และความฝันจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ สาม การวิจัยเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกและผลกระทบของความฝันต่อการตัดสินใจ ความฝันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนจิตใต้สำนึกของเรา และบางครั้งมันอาจนำโชคมาให้คุณได้จริงๆ ลองสังเกตความฝันของตัวเองตั้งจิตให้ดีและใช้โอกาสที่ได้รับอย่างเต็มที่ เพราะโชคดีอาจอยู่ใกล้คุณกว่าที่คิด ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขในทุกคืนที่หลับครับ ความฝันอาจเป็นกุญแจสู่โชคลาภของคุณ
ฉันดึงดูดความโชคดีและรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเข้าสู่ชีวิตของฉัน ฉันมีพลังแห่งความโชคดีที่จะนำพาเงินทองและรางวัลมหาศาลมาหาฉัน ฉันเชื่อมั่นว่าจักรวาลจะมอบโอกาสแห่งความร่ำรวยและความโชคดีให้ฉัน ความสำเร็จทางการเงินและการถูกรางวัลใหญ่อยู่ใกล้แค่เอื้อม ฉันคู่ควรกับการถูกรางวัลที่หนึ่งและชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง โชคลาภอยู่รอบตัวฉันและกำลังมุ่งตรงมาหาฉันในทุกๆวัน ฉันเปิดใจรับความโชคดีและรางวัลที่น่าอัศจรรย์เข้าสู่ชีวิต ทุกครั้งที่ฉันซื้อลอตเตอรี่ ฉันรู้สึกถึงพลังแห่งการถูกรางวัลใหญ่ ฉันคู่ควรกับการถูกรางวัลที่หนึ่งและชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง